ท่ามกลางความกังวลขององค์การอนามัยโลกต่อการระบาดของโรคฝีดาษลิงจนต้องจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือกันอย่างเร่งด่วน การระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์ย่อยก็ทำให้รัฐบาลของหลายประเทศกำลังพิจารณายกระดับมาตรการคุมเข้มอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กลับมาพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ระบุถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ว่าตอนนี้ได้ลุกลามไปทั่วประเทศในทุกกลุ่มอายุ จึงขอให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในช่วงอายุ 20-30 ปี ซึ่งอัตราการฉีดวัคซีนต่ำ และขอให้ประชาชนป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนและในช่วงวันหยุดยาว ซึ่งการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนทุกช่วงวัยจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนนี้จำนวนผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตมีไม่มาก เช่นเดียวกับอัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลที่แม้ว่ายังต่ำอยู่ แต่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้รัฐบาลได้เพิ่มจุดตรวจหาเชื้อโควิด-19 ตามสถานีรถไฟและสนามบิน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และจะไม่มีการใช้มาตรการควบคุมการเดินทางในเวลานี้ ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 92,507 คน ซึ่งในกรุงโตเกียวเกินครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นสายพันธุ์ BA.5 ส่วนที่ลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา อาจจะกลายเป็นพื้นที่แรกของประเทศที่ต้องกลับมาบังคับใช้มาตรการสวมหน้ากากอนามัยอีกครั้ง โดยผู้อำนวยการสาธารณสุขของลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ยอมรับว่าการกลับมาบังคับสวมหน้ากากอนามัยจะช่วยลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ได้ หลังจากตัวเลขผู้ป่วยโควิด-19 เข้าโรงพยาบาลแตะระดับสูงตามเกณฑ์กำหนดของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐอเมริกาหรือ CDC เมื่อวานนี้ ถ้าหากแนวโน้มการแพร่ระบาดและอัตราการเข้าโรงพยาบาลยังคงเพิ่มสูงขึ้นในลักษณะนี้ อาจส่งผลให้ลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ต้องกลับมาใช้มาตรการบังคับสวมหน้ากากอนามัยในที่ร่มอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป คาดว่ามาตรการนี้จะขยายพื้นที่บังคับใช้ให้ครอบคลุมสถานที่สาธารณะในที่ร่มทั้งหมด รวมถึงโรงงาน ร้านค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ และโรงเรียน ปัจจุบันตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้น พร้อมๆกับตัวเลขผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลและผู้เสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย โดยปัจจัยหลักมาจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ BA.5 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยโอมิครอน โดยคิดเป็น65%ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งประเทศ นอกจากโควิด-19 แล้วการระบาดของโรคฝีดาษลิงก็น่ากังวลเช่นเดียวกัน โดยข้อมูลล่าสุดขององค์การอนามัยโลกระบุว่าทั่วโลกพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงประมาณ 9,200 คนใน 63 ประเทศทั่วโลก โดยพบว่าผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมดเป็นเพศชาย อายุเฉลี่ยที่ 37 ปี และ 3 ใน 5 ของผู้ติดเชื้อฝีดาษลิง เป็นชายที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายด้วยกัน ซึ่งองค์การอนามัยโลกทำงานร่วมกับภาคประชาชนและกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างใกล้ชิด เพื่อเผยแพร่ข้อมูลการป้องกันการติดเชื้อ นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับนานาประเทศและบริษัทผู้ผลิตวัคซีน ในการประสานงานเพื่อกระจายวัคซีน ซึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ องค์การอนามัยโลกจะจัดการประชุมคณะกรรมาธิการฉุกเฉินครั้งที่ 2 เพื่อพิจารณาว่าโรคฝีดาษลิง เข้าข่ายภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศหรือไม่ รวมถึงเสนอคำแนะนำชั่วคราวถึงวิธีป้องกันการระบาดที่ดีขึ้น วิธีลดการแพร่เชื้อ และแนวทางจัดการกับระบบสาธารณสุข